สวัสดีครับผมพบกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผมกับทีมงาน หาอยู่หากินอีกแล้วมื้อนี้พากันมาอยู่แพนะครับมาใช้ชีวิตบนแพกันครับผม แพดึงสะดุ้งดึงยกย่อยกสะดุ้งกันครับผมกำลังดังไฟหาปลามาปิ้งกินข้าวแลงครับผมบัดที่นี่ เป็นไงบ้า
สวัสดีครับ
เบ้ยน่ารักจังเลย
ว่าท่านได้ถือปานใด
เอาสาวแล้วสาวอีก
สาวสาวผู้หลาย
สาวได้สาวได้ เขาเรียกซักว่าวครับผมซักไปเรื่อยๆเด้ จะว่าสะดุ้งสิขึ้น <laughs> นี่ครับผมบอกแห้งไม่ได้
รอไปก่อน
เพราะว่าคนหาปลาคือกัน <laughs> นี่ครับ ได้ครับตัวหนึ่งแต่ว่า มันบ่มันกินผู้เดียวบ่อิ่มเด้อตัวเดียวเดี๋ยวบ่าวอากำลังหาอยู่ครับ บ่าวอาเราหากินมาอยู่แล้วไปจัดไปครับผม สาวแล้วครับผมสาวแล้วไป ครับเขาเอิ้น สะดุ้ง หา ดึงปลาอยู่น้ำนี่ครับ อ๋อ อ๋อ เป็นยังไง
เป็นไงเนาะ
โอ้สะดุ้งใหญ่ตัวนี้
โอ้ เหมือนเดิม
ดูทีมงานเด้ ใส่ครับ บ่าวว่าได้สองตัวสั่น โอ้ยอีหลีตัวนั้นเห็นดีครับผม โอ้ยมันก็อยู่ไกลเถอะ ดึงมาอีกแล้ว เอา <laughs> สองตัวครับผม ไปเสียบเลยพ่อปิ้งเลยดิ ปิ้งก็ตำบักหุ่งครับผม มาเบิ่งตัวปลานะครับ สดๆไปเลย โอ้บ่าวพุ่มไปเอามาจะใส่ครับนี่
วาย
ปลาติโถ
หาตาก่อนน้ำร้อนน้ำเลย
ไปมือได้วะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
น้องบ่ตกน้ำเจอวะ
เอาหางยางมาเอาเนื้อตักมาเอา
อืม
ปิ้งเพื่อเขาด้วย
โอ้ ไล่ครับไล่ บอกว่าเพิ่นมากินน้ำกันแล้วตำบักหุ่งที่ตำบักหุ่งสู้กินได้หนึ่งแซ่บ
แล้วเราไปยังปิ้งปลาซุกหรือเปล่า
เออก็ต่อไป
ปิ้งปลาซุกแล้วแล้ว
ครับปลาสดๆเลย โอ้ย คุณน่ะสดบ่ครับ บ่สดจังได๋ดึงขึ้นมาไหมครับดึงสะดุ้งดึงยกย่อ ปี ย่างกับตำบักหุ่ง
งาน
อืม นะใส่หนีบใส่ปีกเลยครับ
รอก่อนนะ
โดยบ่าวอาครับผม นี่ครับผม
อืม
นี่สิตำบักหุ่งครับผมตำบักหุ่ง
อืม
ปลาปิ้งปิ้งปลาครับผม
อืม
โอ้โห
ไข่หัวมันปลามันเลี้ยงที่
อือโอ้โห
ขาวพร้อมเนี่ยปลาขาว
อืม นี่แหละครับ การอยู่บนแพครับผมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทั้งแพได้นี่แพดึงสะดุ้ง กะ ได้กล้ามเลยล่ะบอกเลย
โอ้ อืมมันเห็นเบาบ่ตัว
โอ้บ่าวอาก็เฮ็ด ย่างได้เป็นตาแซ่บนะครับผม โอ้ย ย่างร้อนๆครับผมกับปลาสดๆไม่รู้จะอธิบายคำว่ายังไงโอ้ยมีไข่พร้อมตัวนี่
หอม หอมบ่ ไม่ใครหอม
อืมไข่มีพร้อมครับผม ไข่ปลา ไข่ปลาสดๆไปเลย
โอ้ย
อืม พูดนะ มันเป็นอะไรที่
น้ำหุ้งขึ้นโอ้โห
โอ้ยบอกไม่ถูกสองหีบออกมาก่อนหน้านี้ครับผม ตัวสูบปิ้งฮ้อนๆไม่ไหมอย่างเงี้ยครับตำหุ่งผมเป็นแต่แซ่บปะ
เอาเขาเป็นญาติว่า
ว่ากินหากินยากเลย
โอ้ย
นั่นโอ้ยให้เพิ่นละบ่นี่
อืม
อืม
โอ้ยให้เพิ่นแน่
เจ้าที่เพิ่นอยู่แถวๆนี้เด้อสิบอกให้
ให้เพิ่นกันเด้อ
อืม
เอาหัวป่าดอก
เจ้าที่เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่แต่ว่า
ให้ตายเพิ่น
ลิ้นให้เพิ่นแล้วล่ะวะแต่ที่แรกๆ
ให้ป่ากินเบ็ดได้บ่ที่นี่
ขี่วงผม
อืม
โอ้
อืม
ป่าให้ตัวหือกว่าไอ้จิ้ว เรื่องนี้เนาะ
แล้วพึ่งหน้าผมสิมาเรื่อยดอก นี่ครับบ่าวภูมิ
อืม
ป่ามันสดเนาะมันแบบเป็นแต่แซ่บดีครับผม
เนาะหวาน
อืม
หวานดีดี
ฮึบนั่นล่ะ
หิวผม
อืม
หิวดีตามหงอะไร
ผม
ผมบ่
อืม
แต่ว่าหิวผมนะ
พวกก็บอกไปให้เขา
ร้อน
โอ้
ว่าอะไรเด้
เอาอยู่ว่า
นี่ครับมันมีอีกสองหีบด้วยครับเอง
กินอะไรก็ยิ้ม ยิ้มหลายเติบเนาะ
อืม
เอาให้เขาเลยสองหิม
อืม
มันเปลี่ยนออกมา
ได้การคือเก่าครับผมได้
โอ้ยมันคือเก็บกว่า
นี่ครับ นี่
ตำหุ่งเข้ากันเลยเปรียบเลย
นี่ครับ
แซ่บตำหุ่ง
<laughs> ที่หนึ่งอยู่แล้วตำหุ่ง <laughs> เด็ดครับผมตำหุ่งปิ้งปลาเบอร์นี่แซ่บเหลือเกิน
เหนียวใส่บ่แม่นเด้นี่
กับบนแพครับผม
อย่าคิดว่าเพิ่นสิมากินได้นี่รู้ว่ามันสิมากินบ่ จัด
อย่าง
อย่างเงี้ยอันอันนี้ว่าใส่บ่
มันสุกเกินแล้วจะบ่แซ่บ ครับมา อือหือ หมกหมกหุ่งกรอบเลยหมก กรอบแซ่บ อืม อืมไข่เต็มท้องทุกคน เด็ดเว้ย ปลาสดๆใหม่ๆก็แซ่บแล้ว ไปเลย
ส่งเขา
อืม
อืม
ต้องย้ำ ล่ะ
มือมันเมื่อใดมันถือมันก็บ่มันบ่ได้เรียกมือเมื่อใดมันถือมันก็ถือคือเก่า มือมันบ่ถือก็ก็บ่กินจักเที่ย
อืมแซ่บเว้ยครับผมปิ้งปลาตำบักหุ่ง
อยากนำมาปีเด้ออยากนำ
อืม มาครับมา ยินดีต้อนรับเด้อพอดี บ่าวภูมิเพิ่นมีแพอยู่ตรงนี้ครับผมแพอยู่ข้างแล้วฟังแต่อาจจะแคบแตกหน่อยแต่มาเป็นสิบอาจสิบ่พอนั่งกันละ <laughs> นั่งอยู่ทั้งโคกดีกว่า เดี๋ยวมันคือผม เนี่ยเขา กินปลาบนแพ เฮ็ดกินแบบธรรมชาติแบบโฮมสเตย์ครับผม ตัวปลา ครับครับผมครับ
อยากเลย
อืม
ทำหมูกับนี่
อืม
เอากัน มีไก่ยังบ่ทอเลย
อืม
อืม อืมอืม
มาใส่ชีวิตบนแพครับผมมื้อนี้ แพดึงสะดุ้งละโอ้แซ่บแซ่บได้ปลาเผา กับตำบักหุ่งปิ้งปลา สุดครับผม บอกเลยว่าแซ่บตำบักหุ่งปิ้งปลาแซ่บอีหลี อยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม <laughs> กินข้าวอิ่มก็สิ พานกลับ อาบน้ำนอนครับผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ